ปล่อยให้ลง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งด้านเด้อ เบิ่งสภาพนี่
อย่าพาเบียดมาหลายมันเจ็บ
โอ้กระยามันจับไปจับพ่อไปเด้อ
หมดเวลามาลูกพับเอาไว้ไว้ อยู่ไปกินน้อยนี่
กระยามันยามัน โอ้ทางหลังคือแง่เลยวะ
อยู่
ยืนจะบ่อยู่ทางหลังเลยแง่ขนาดเลย อ๋อทางหลังโคตรแง่เลย ทางหลังแกแต่แง่เนี่ย ทางหลังแกแต่แง่เลยนะ
เดินกันได้เด้อลูกเด้อไปเด้อลูกตกเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งทั้งตีนกันเด้อ
เดินกันได้เด้อลูก ไปไปไป